เวลาเดินศาลเจ้าเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เวลาเดินเนี่ยมันก็จะเข้าไปแล้วก็เราก็เข้าไปปุ๊บมันจะออกเป็นทางแบบย้อนวนทางเดียวเลย ออกมาด้านหลังศาลเจ้าเนี่ยก็จะมาโผล่กับตลาดตรงนี้พอดีเลยอ่าตลาดนี้นะคะมีชื่อว่าตลาดมาชิยะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นตลาดในที่อยู่ใกล้กับศาลเจ้าเลยเขาก็จะมีพวกบรรดาของฝากต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย
อืม
เพื่อนๆอาจจะมาเดินเล่นซื้อขนมซื้อของฝากกันได้ ถ้าเกิดว่าเรานั่งเรือมาถึงที่เมืองฮิโรชิมาแล้วเนี่ยโอ้โหของเด็ดเลยคือหอย
ค่ะ หอยนางรม
มีเจ้าประจำอยู่ <laughs> เดี๋ยวกลับไปเยี่ยมเจ้าประจำก่อน
อ๋อ
ร้านเจ้าประจำของพี่เนี่ยเดินเข้ามาในตลาดเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งขวามือร้านหาไม่ยากหรอกร้านจะออกเป็นไม้ๆหน่อย นี่ ร้านนี้เลย โอ้ย
มาแล้ว
Thank you Thank you โอ
thank you โอ้
ยให้ดู
้
มาแล้วมันต้องได้กิน
หืม
หวานมาก
หวานมาก
<laughs>
คือไม่มีคำอื่นจะพูดแล้ว นอกจากหวานมาก
มันสดแล้วก็หวานมาก นี่คือพวกเราไม่ได้ใส่น้ำจิ้มอะไรเลยนะ
ใช่แล้วแบบ
อืม
นุ่ม
อืม คำใหญ่เต็มปาก ร้านนี้ชื่อว่าร้านทาคิยะนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามาก็มาลองชิมกันได้อืม
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะไปหาของหวานอีกสักหนึ่งอย่างกินล้างปากหน่อยดีกว่า
อื ม
Thank you
Thank you ありがとうございます。
อ่าเดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมา ถ้าเดินมาถึงจุดจุดนี้มันสุดท้ายแล้วนะ ถ้าหมดร้านนี้ก็คือขึ้นเรือเลยไม่มีแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะได้พวกขนมที่เป็นโมเมจิ
อืม อืม
มันจูเนี่ยนะที่เป็นขนมรูปใบไม้เนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยร้านอร่อย เดินมาจนถึงขวามือร้านสุดท้ายเลยเขาก็จะมีให้ซื้อเป็นกล่องก็ได้ หรือจะซื้อเป็นชิ้นๆก็ได้อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราสองคนเข้าไปเลือกแล้วเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆดูกันชอบกินอะไรรสไหน
อืม อ่า มีอะไรบ้างชาเขียว
เออมีใช่
ถั่วแดง
ได้แล้ว
อืม
อ่ะ ของฝ้ายคัสตาร์ด
ใช่
สีเหลือง นะ
อืม
ของพี่เอาแบบรส มันม่วงสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยอ่าเขามีเป็นแบบถุงเล็กๆแบบนี้ด้วยนะ
ใช่มาลองกินก่อน
เผื่ออยากกินแค่อันเดียว หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้
อย่าลืมดูวันหมดอายุด้วยนะคะถ้าจะซื้อฝากนะ
ใช่แล้วแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะกินวันนี้ก็ไม่ต้องดูอะไรแล้ว
<laughs>
<laughs> หนึ่งสองสาม
โอ้ยดูไงโอ้
อืม
อื
เออ
ม
ไส้เต็มเต็ม ตอนนี้นะคะก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักกับเกาะนี้ไปแล้วทั้งศาลเจ้าทั้งตลาดทั้งหอยทั้งของแบบขนมโอ้โหื
ค่ะ อืม อ ม สามชั่วโมงกว่าๆนี่แป๊บเดียวจริงๆ
ใช่
แต่ว่าเหลืออย่างสุดท้ายแล้วเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีต้องกลับให้ตรงเวลานะคะตอนนี้ใกล้เวลานั้นแล้วไปดีกว่า
อืม ไป
ใช่
อ่ามาหลังจากที่เราไปเดินเล่นกันข้างล่างนะคะ ลงทัวร์เรียบร้อยขึ้นมาพักผ่อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีเวลาเหลือเราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยเดินชมที่เรืออีก
ค่ะ
ตรงเนี้ยคือบางทีเราอาจจะเห็นว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราพาเพื่อนๆเนี่ยไป
อืม
มันก็จะมีแบบที่เป็นโซนที่ไม่ใช่ private zone อะมันจะเป็นโซนที่เราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
facility บางคนอาจจะ
อืม
เหมือนมากันเป็นคู่รักหรือว่าเป็นครอบครัวที่อยากจะต้องการที่ที่
อืม
private หน่อยอืม
อืม
ต้องการคนเงียบๆ ต้องการความสงบเนี่ย ที่เรือเนี่ยเขาก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ส่วนนี้นะคะเรียกว่า
อืม
The Sanctuary ค่ะเป็นส่วนที่ค่อนข้าง
อืม
private แล้วก็ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเนาะ แต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อยแต่ว่าเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ใช่แล้ว อืม ได้เลย เดี๋ยวพาไปดูความสะดวกสบายของที่นี่ โอ้โห
โอ้
แค่เดินแบบก้าวเข้ามาตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นแบบอีกที่หนึ่งเลยอะ
อืม
ทั้งเงียบแล้วก็มันดู private มากๆเลย
แล้วดูโซฟาดูที่นั่งนี่แบบอยากอ่านหนังสือเลยอ่ะ มันเงียบมาก
ใช่ คือพี่เห็นเนี่ยตัวที่เป็นตัวกลมๆที่นอนตรงนี้นะ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่ามาเป็นครอบครัวแม่คนหนึ่งลูกสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะโหอยู่ในตะกร้าเดียวกันอย่างงี้นะ
ลูกสองคนโอ้โห
โอ้ยสบายเลย
เอาเข้าไป
โอ้นี่เนาะ เราก็นั่งเล่นเกมเล่นอะไรกันตรงเนี้ยมันก็ดูแบบ private ดี
อุ้ย
อืม
ดีจัง
เนาะอืม
ใช่แล้วก็ลมเย็นๆ วิวดี
ใช่ แล้วคือตรงนี้แบบว่าบรรยากาศแบบเงียบไม่มีเสียงเจี๊ยวจ้าวอะไรเลยอะ แล้วแถมพวกเมนูต่างๆที่อยู่ในนี้เนี่ยเราก็สามารถสั่งได้ด้วยก็คือจะเป็นพวกแบบเครื่องดื่มต่างๆ
ๆใช่
หรือว่าจะเป็นพวกขนม อืม
อืม
เนี่ยเราก็สั่งได้ในนี้ด้วย
โอ้ยเรียกว่ากินนอนอยู่ในนี้ได้เลย
<laughs>
โอ้โหวิว
โอ้โห ลม ลม ลมมา
อืม
โอ้โห
โอ้ย ไม่มีอะไรจะสำราญไปกว่านี้แล้ว
นุ่มขนาดนี้ เออ ลมเย็นขนาดนี้ไหนเรียกให้เขาจ่ายตังค์ตรงไหน เอาบัตร เอาบัตรรูดหน่อย
ขอน้ำส้มด้วยแก้วหนึ่ง
เอาทุกอย่างเลยเมนู จัดมา
แต่คือถ้านั่งลงไปนี่โอกาสลุกไม่ขึ้นสูงมากเลยนะ
ไม่มันมัน มันซึมลึกเลยอะ
เออมันแบบ
จริงๆ หนังสือที่เอามาอาจจะไม่ได้อ่าน เอามาปิดหน้าไว้
อาจจะแบบ
แล้วหลับไปโอ้สบายมาก
โอ้ยดูวิวตรงนั้นสิ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเรือของเราเนี่ยก็ได้ออกจากท่ามาเรียบร้อยแล้วออกจากเมืองฮิโรชิมา
ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้ก็จะล่องไปเรื่อยๆ ตอนเช้าก็จะไปถึงที่โคจิ อืม ตอนนี้นะ
ใช่
นักท่องเที่ยวทุกคนที่อยู่บนเรือก็ enjoy ไปอ้าวอยากจะใช้ชีวิตตรงไหนก็ได้เลยบนเรือ
ใช่เลยค่ะ เพื่อนๆจำ platter ได้ไหมคะ platter เนี่ยคือตารางการใช้ชีวิตประจำวันของเรา
อืม
นี่ ตารางวันนี้บอกว่าหกโมงเย็นเนี่ยมีร้องเพลงที่เอเทรียม
อ๋อเออเออเออไปดิไปดิไปดิ
ไปไหม แล้วก็รู้สึกว่าทุ่มหนึ่งเนี่ยจะมี live show ที่ theater ด้วย
อ๋อ เออ ไปก็ได้
เออ โอ้ยนี่นี่นี่หนังหนังหนังลาลาแลนด์ลาลาแลนด์สี่ทุ่ม
อ๋อ พี่ว่าแกพักเถอะ คนอะไรทำทุกอย่างในตารางบอกหมดเลย เขาให้มาพักผ่อนเขาไม่ได้แบบ โอ้โหอันนี้มันก็เยอะไป
ก็กิจกรรมเขามีมาให้เยอะอะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวอุ้มขอพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อุ้มพาเที่ยวโคจิต่อดีกว่า อืม
ไม่ไปเหรอ
ไม่พี่จะนอน
ไม่ไม่ก็นี่ไง
มันเยอะ